ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ การปลูกบอนสีครับการปลูกบอนสีมีทุกครัวเรือนครับทุกครัวเรือนจะมีบอนสีครับ มีบอนสีต่างๆครับ มากมายมากมายครับมากมาย บอนสีกับบอนสี ทุกครัวเรือนจะปลูกกันไว้เป็นไม้ประดับครับ ไม้ประดับบอนสีหลากหลายสีชนิด บอนสีต่างๆครับ เป็นไม้ประดับบ้านครับประดับบ้านบ้านเรือนบ้านเรือนสวยงามครับ เอาไว้ถ่ายรูป เป็นจุดถ่ายรูปนะบอนสีบอนสีจะปลูกไว้ทุกบ้านเรือนครับ ทุกครัวเรือนจะมีบอนสีครับช่วงนี้ ออดังออนี่เดินบอนออครับบอนอออด่างอด่าง บอนออครับอด่าง อ่าตอนนี้ตอนนี้บอนออด่างครับอ ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม การ ปลูกไม้ประดับครับ บอนสีบอนสีต่างๆครับ จะมีไว้ทุกๆครัวเรือนครับบอนสีนี้ ใครสนใจบอนสีติดต่อผมมาได้เลยครับมีบอนสีมากทุกทุกครัวเรือนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อ่าขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับขอลาไปก่อนครับท่านใดสนใจก็เชิญ มาเชิญ ติดต่อผมมาได้เลยครับบอนสีต่างๆครับ